สวัสดีครับ ขอนำเสนอ preview หลักสูตร การตลาดสำหรับโลกยุคใหม่ครับ Digital Marketing ครับ ปัจจุบันทุกท่านก็ทราบอยู่แล้วนะครับว่าเราหลีกเลี่ยงการอยู่บนโลกของออนไลน์ไม่ได้เลย เช่นเดียวกันครับ กลุ่มผู้บริโภคเป้าหมายเราก็อยู่บนโลกออนไลน์ครับ แล้วการตลาดแบบออนไลน์หรือ Digital Marketing มีประโยชน์อย่างไร เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ แล้วเราต้องทำอย่างไร เนื้อหาหลักสูตรจะทำให้ท่านเห็นภาพครับว่า วันนี้ครับการที่เรามาถึงตรงจุดนี้ที่เราเลี่ยง Digital Marketing ไม่ได้ เป็นเพราะอะไร มีวิวัฒนาการมาอย่างไรครับ และช่องทางในการทำการตลาด ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์โซเชียลมีเดียอีคอมเมิร์ซแพลตฟอร์มต่างๆ content marketing หรือ mailing list นั้น แต่ละอันนั้นมีจุดประสงค์อย่างไร และเราจะเข้าการตลาดด้วยช่องทางไหน แน่นอนครับ เราคงจะต้องเรียนรู้ว่าจริงๆแล้ว พื้นฐานของการตลาดออนไลน์ก็มาจากพื้นฐานของการตลาดทั่วไปครับ เราจะเชื่อมไปที่ตัว Customer Journey ครับว่าเส้นทางการบริโภคสินค้าบริการของลูกค้านั้นเป็นอย่างไร เพื่อให้เราสามารถที่จะกำหนดกลยุทธ์ ไม่ว่าจะเป็นกลยุทธ์ เอส โอ น่านน้ำสีครามนะครับ กลยุทธ์เรื่องของ Long Tail หรือกลยุทธ์เรื่องของ Network ต่างๆ ให้สอดคล้อง และเราจะทำการตลาดในรูปแบบ Mass Specific หรือเป็นเรื่องของ Personal Marketing บนการตลาดออนไลน์อย่างไร พอท่านได้เรียนรู้แล้ว ท่านก็สามารถที่จะวิเคราะห์สถานการณ์สินค้าบริการของท่านบนธุรกิจของท่าน และเลือกกลยุทธ์ที่เหมาะสมบนการตลาดแบบปกติ เราเรียกว่าออฟไลน์ ผ่านการตลาดที่เป็นออนไลน์ เราเรียกว่า Offline Merge Offline Marketing เป็น Omni Channel ผสมผสานกันครับ ก็จะทำให้สินค้าบริการของท่านเพิ่มยอดขายเข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคเป้าหมายได้ครับ เนื้อหาของหลักสูตรนี้ทำให้ท่านได้เห็นภาพว่าเรากำลังทำการตลาดด้วยการใช้เทคโนโลยี และเข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคที่อยู่บนออนไลน์ได้ง่ายขึ้น สะดวกขึ้น และได้ปริมาณที่เพิ่มมากขึ้นครับ